สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะกับหัวข้อที่ว่า ถ้าไม่มีเราเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหมเขาจะอยู่อย่างไรนะคะ ค่ะคำถามนี้นะคะก็จะเป็นแนวที่ว่า ถ้าเราไปจากชีวิตเขานะคะเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหมนะคะ หรือเพื่อนๆจะถามเพื่อแบบ เป็นการคาดคะเนนะคะว่าถ้า เพื่อนๆ ไม่ได้ทะเลาะกับเขาเนี่ยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยู่กับเขาแล้วนะคะเขาชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะก็เช่นเคยค่ะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะอาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้มิวได้ทิ้ง ID ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวนะคะเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าหัวข้อในการทำนายวันนี้กันนะคะก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่า ถ้าไม่มีเพื่อนๆนะคะเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหมเขาจะอยู่อย่างไรนะคะ และลืมตาขึ้นมาค่ะมาทำการเลือกกองไพ่กันเลยค่ะ deck ที่1จะเป็นน้องหมีสีชมพู deck ที่2จะเป็นน้องหมีสีเหลืองและ deck ที่3จะเป็นน้องหมีสีฟ้านะคะ ชอบน้องหมีสีอะไรหรือว่าจะเลือกตามลายไพ่ก็ได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วเราจะมาฟังผลการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่1นะคะน้องหมีสีชมพูหรือจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ถ้าไม่มีคุณเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหมนะคะเขาจะอยู่อย่างไร คำถามนี้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้อง ทะเลาะกันนะคะและเลิกลากันไปนะคะแล้วกลับมาดูอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นการดูถึงอนาคตด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ขออภัยค่ะถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะกับเขานะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวจะขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะคะ10ไม้เท้านะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ The Emperor ค่ะ9ถ้วยนะคะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมากเลยนะคะ10ไม้เท้านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแบกรับภาระนะคะทางด้านความรู้สึกไว้หลายๆอย่างเลยนะคะ ค่ะคุณอาจจะดีลกับ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะหรือว่า คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเองก็ได้นะคะ ค่ะและในที่นี้นะคะ The Emperor นี่ก็คือว่า คนที่มี หน้าที่การงานที่ เพียบพร้อมแล้วอะค่ะ นะคะอาจจะทำงานใน ระดับที่ว่าตำแหน่งสูงๆนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ ค่ะและในที่นี้นะคะน่าจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เป็นคนเจ้าชู้นะคะเป็นคน friendly คุยกับคนได้ทั่วค่ะ คือหมายความว่าอาจจะ แอบกรุ้มกริ่มกับคนอื่นบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะและ ราชาถือไม้เท้าก็คือว่าต่างคนก็ต่างมีไฟ ให้แก่กันนะคะก็คือว่ามี passion นี่แหละค่ะ ต่างคนก็มี passion ซึ่งกันและกันนะคะค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะแล้วเขาคนนั้นเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ6ถ้วยค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ The Hermit นะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะก็คือว่าเป็น น่าจะเป็นความรักต่างวัยนะคะ6ถ้วยเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตนะคะของเขาแต่คุณทั้งคู่นะคะมัก ในความรู้สึกของเขานะคะคือว่าคุณนั้นเป็นคนที่ไม่ยอมเขาอะค่ะเขาพูดอะไรนะคะคุณมักจะไม่เห็นด้วยหรอกค่ะ เนี่ยค่ะห้าไม้เท้านะคะและยิ่งเป็น อัศวินถือดาบนี่คือแบบคนแบบใจร้อนมากเลยไม่ฟังเขาอธิบายอะค่ะ ค่ะและคุณเมื่อมีปัญหาอะไรนะคะคุณมักจะไม่พูดหรอกค่ะคุณจะไปแบบ ปลีกวิเวกไปเลยคือฉันไม่พูดกับเธอ นิ่งเงียบไปเลยเป็นอะไรก็ไม่บอกเป็นอะไรก็ไม่พูดทำนองเนี้ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อไปนะคะแล้วถ้านะคะถ้าไม่มีคุณเขาจะอยู่ได้ไหมนะคะเขาจะอยู่อย่างไรนะคะ ถ้าการที่ไม่มีคุณแล้วนะคะเขาจะอยู่ได้ไหมเขาจะอยู่อย่างไรคะ Tower ค่ะ <laughs> ว้าว สามดาบค่ะ 10ถ้วยนะคะ Justice ค่ะ ถามว่าถ้าไม่มีคุณเขาจะอยู่ได้ไหมเขาอยู่ไม่ได้นะคะนี่นะคะเห็นไหมคะ Tower นะคะ คือแบบว่าอยู่ไม่ได้เลยเนี่ยค่ะมันพังหมดแล้วนะคะคนต้องกระโจนหนีตายกันหมดแล้วนะคะ เขาอยู่ไม่ได้นะคะถ้าเขาไม่มีคุณนะคะ และเขาก็จะเสียใจมากเลยนะคะโอ้โหทุกข์ทรมานใจนะคะเพราะคุณนั้น คือความสุขของเขานะคะ และเขาก็จะตามหาคุณนะคะเพื่อที่จะขอความยุติธรรมจากคุณคือให้กลับมาอยู่เหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ค่ะในที่นี้ถ้าคุณยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะเขาก็จะได้จดทะเบียนสมรสนะคะเพื่อที่จะดึงคุณกลับมาค่ะ อยู่ไม่ได้นะคะตายแน่ๆ <laughs> ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นเรื่องราวที่มันเหนื่อยมากอะค่ะเหนื่อย เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแบกรับความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะคุณอาจจะเหนื่อยมากแล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้เพราะเขาคนนั้นนะคะเขาจะเป็น น่าจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือว่าเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะคือเขาจะคอย เหมือนควบคุมอะค่ะ เป็นคนคอยบงการนะคะและในที่นี้นะคะอาจจะมี เขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะคะอาจจะกลุ่มกลิ่มไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะและในความรู้สึกของเขานะคะเขาก็รู้สึกว่า คุณคือเรื่องราวดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ แต่ว่าคุณกับเขานั้นนะคะมักจะ เหมือน คุณ เขาพูดอะไรนะคะคุณมักจะไม่ค่อยเชื่อเขาหรอกค่ะมักจะทะเลาะกันบ่อยๆนะคะเพราะคุณเป็นคนใจร้อนนะคะ และถ้ามีปัญหาอะไรคุณมักจะเงียบไปอะค่ะ และมา ไคลแม็กซ์ของคำถามนี้นะคะ ถ้า ไม่มีคุณเขาจะอยู่ได้ไหมเขาอยู่ไม่ได้ค่ะ เขาอยู่ไม่ได้เลยนะคะเขาจะต้อง เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ Tower นะคะชีวิตเขาพังแน่นอนเลยนะคะ ค่ะแล้วเขาก็ เสียใจมากเลยถ้าไม่มีคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะเหมือนว่า เดินเอาไปจากชีวิตเขานะคะเขาอยู่ไม่ได้เลยค่ะเขาเสียใจเขาต้องตายแน่ๆเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณนั่นคือความสุขของเขานะคะ ถ้าไม่มีคุณเขาก็ทุกข์ทรมานใจใช่ไหมคะถ้าคุณยังไม่เคย แต่งงานกันนะคะเขาจะต้องหาวิธีค่ะมาแต่งงานกับคุณให้จงได้นะคะและในที่นี้นะคะ คุณจะต้องจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะเพื่อว่าเป็นการที่ว่าการันตีไว้ว่า คุณ จะไม่ไปจากเขาอีกนะคะหรือว่าอาจจะมีพันธสัญญานะคะ ที่ว่ามาลงลายลักษณ์อักษรว่าคุณจะไม่ออกจากชีวิตเขาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะออกมาดีมากๆเลยนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่3นะเอ้ยขออภัยค่ะ deck ที่2น้องหมีสีเหลืองนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ถ้าไม่มีคุณเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหม เขาจะอยู่อย่างไรนะคะ ค่ะไม่ว่าคุณจะ มีประเด็นกันหรือไม่มีก็ได้นะคะเราจะมา ทำนายล่วงหน้ากันเลยนะคะว่าถ้าไม่มีคุณแล้วเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมีขอดูเรื่องราวก่อนนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ สองไม้เท้าค่ะ แปดถ้วยนะคะ เด็กถือดาบค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะน่าจะเป็นความรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์นะคะนี่นะคะมีลูกโลกด้วยนะคะ ค่ะคุณกับเขาอาจจะอยู่กันคนละที่คนละถิ่นนะคะคนละอำเภอคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะคะหรือเป็นคนไทยที่ทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะที่ คุยกันสื่อสารกันผ่านทางโลกออนไลน์อะค่ะ ค่ะและในที่นี้นะคะแปดถ้วยนี่ก็คือว่าคุณนั้นก็มีความแตกต่างกันนะคะ เด็กถือดาบนี่ก็คือว่าจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะงี่เง่านะคะคุณหรือเปล่าคะเป็นคนงี่เง่าเขา หรือว่าเขาเป็นคนที่ชอบงี่เง่านะคะให้คุณเอาแต่ใจ ตามใจเขาอะค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณก็ เหมือนต่อสู้ฝ่าฟันกันมาเยอะนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อที่จะรักษาให้ความสัมพันธ์นี้คงอยู่ให้ได้อะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะดูต่อนะคะว่า แล้วเขาคนนั้นเขารู้สึกกับคุณอย่างไรคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ Hermit ค่ะ High Priestess นะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรคะ The Moon ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขาเองนั้นเขาก็อยากไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ ขออภัยค่ะ Hermit นี่ก็คือแบบเขาอยากศึกษาดูใจกับคุณแบบยาวๆอะค่ะ คุณ The High Priestess นะคะคุณมีอะไรที่น่าค้นหามากๆเลยนะคะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ลึกลับนะคะมีเสน่ห์มากๆเลยเขาก็อยากจะเรียนรู้นะคะ นิสัยใจคอของคุณให้มากๆอะค่ะแต่ตัวเขาเองนะคะเขาก็หลงไหลในความลึกลับของคุณนี่แหละค่ะ คือหมายความว่าคุณเป็นอะไรคุณก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกนะคะเป็นคนที่แบบทำให้ ในความรู้สึกของเขานะคือคุณมีเสน่ห์กับเขามากๆนะคะ ค่ะและ The Moon นะคะความสัมพันธ์นี้ อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณทั้งคู่นะคะ อยู่ห่างกันนะคะอาจจะไม่ได้มาพบมาเจอกันนะคะก็เลยยังไม่ได้ตั้ง status อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะแล้ว เข้าคำถามกันเลยนะคะ ถ้าไม่มีคุณเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหม เขาจะอยู่อย่างไรนะคะ ถ้าไม่มีคุณนะคะเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหมเขาจะอยู่อย่างไร ราชาถือดาบ Tower ค่ะโอ้โหเหมือน deck หนึ่งเลย The Devil นะคะ เก้าดาบนะคะ ถ้าไม่มีคุณนะคะเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหมนะคะเขาคนนั้นนะคะ ถามว่าอยู่ได้ไหม ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคน เก่งนะคะเขาเองนั้นก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะถึงแม้ชีวิตของเขานั้นจะพังนะคะ นี่นะคะ เขาก็ต้องเป็นทุกข์ใจนี่แหละค่ะอยู่ไม่ได้เลยนะคะขึ้น ไอ้ Tower นี่ก็คือว่าพังทลายค่ะคนกระโดดหนีตายกันหมดเลยนะคะ เขาจะต้อง เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดศีลธรรมละค่ะถ้าไม่มีคุณนะคะอาจจะไปดื่มไปเที่ยวไปกินไปหากิ๊กมีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้ลืมคุณนะคะ ค่ะแล้วเขาคนนั้นนะคะอยู่ได้แต่อยู่ลำบากนะคะ เก้าดาบนี่คือแบบว่าเขาต้องตื่นมากับ ความทุกข์ใจอะค่ะนอนไม่ได้เลยนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยอะค่ะ ในที่นี้นะคะจากหน้าไพ่นะคะอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องอยู่ให้ได้อะค่ะถ้าไม่มีคุณนะคะ แต่ในส่วนลึกๆและในใจเขานั่นก็คือพังเลยอะค่ะ อยู่ยากอยู่ลำบากเลยนะคะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะคุณทั้งคู่นะคะน่าจะเป็นรักทางไกลนะคะเป็นความรักที่ ฝ่าฟันต่อสู้กันมาเยอะแล้วนะคะ ค่ะและในความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณก็คือว่า เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ กับคุณนะคะ ค่ะและเขาเองนั้นนะคะอยากจะศึกษาดูใจกับคุณแบบไปยาวๆค่ะเหมือนคบกันยาวๆนะคะไม่ใช่ว่า คบแค่นี้เบื่อแล้วก็เลิกไม่ใช่นะคะเขาอยากจะคบกับคุณไปยาวๆนะคะแต่ใน สถานการณ์นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเปิดเผยไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวห่างไกลกัน จะเปิดเผยให้ครอบครัวตัวเองก็คือยังไม่ได้ทำอะค่ะและเขาเองนั้นนะคะเขาก็หลงเสน่ห์คุณมากเลยนะคะ หลงไหลในความลึกลับของคุณนี่แหละค่ะ ค่ะและถามว่าเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีคุณนะคะด้วยความที่แบบว่า เขาเป็นคนที่แบบ เข้มแข็งอยู่ในตัวตนของเขาเองอยู่แล้วนะคะอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องอยู่ให้ได้แหละค่ะ คือว่าอยู่ได้แต่ใจพังอะไรประมาณนี้นะคะก็คือว่า ทุกสิ่งนะคะ ในชีวิตของเขานั้นมันเหมือนแบบ พังทลายเลยล่ะค่ะเขาจะต้องหันไปหา พวก การกระทำที่ผิดศีลธรรมนะคะอาจจะกลายเป็นคนดื่มหนักไปเลยนะคะ กลายเป็นคนเจ้าชู้กลายเป็นคนเล่นการพนันไปเลยค่ะคือแบบเสียเลยค่ะเสียคนแน่ๆค่ะ ค่ะเพราะว่าเขานั้นนะคะเขาอยู่ไม่ได้หรอกค่ะยิ่งค่ำมืดกลางคืนนะคะ เขานอนหลับไม่ลงหรอกค่ะเพราะด้วยความคิดมากเรื่องของคุณนะคะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะก็น่าสงสารเขานะคะเขาอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าขาดคุณไปนะคะเขาจะต้องไปหาเรื่องที่ทำให้ ชีวิตนั้นคือแบบตื่นเต้นนะคะแต่ความตื่นเต้นของเขานั้นน่าจะเป็น เรื่องที่ผิดศีลธรรมแน่นอนเลยนะคะ The Devil ออกมานะคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะผลการทำนายก็ออกมานะคะ แบบนี้แล้วนะคะก็แล้วแต่คุณนะคะจะใช้ดุลพินิจของตัวเองว่าคุณจะอยู่ต่อไปหรือว่าคุณไม่เอาแล้วกับคนคนนี้นะคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะวันนี้มิวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่3นะคะน้องหมีสีฟ้า จะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ถ้าไม่มีคุณเขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหมเขาจะอยู่อย่างไรนะคะ ค่ะ หัวข้อนี้นะคะไม่จำเป็นว่าคน ต้องมีประเด็นกันนะคะต้องทะเลาะกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นการ ทำนายล่วงหน้าค่ะว่าถ้าคุณ ไม่ได้อยู่กับเขาแล้วค่ะเขาจะอยู่ได้หรือเปล่านะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นอย่างไรคะ The Lover นะคะ สองไม้เท้านะคะ ราชาถือถ้วยค่ะ The Star นะคะ คุณมาถามถึง แฟนคนปัจจุบันที่คุณคบใช่ไหมคะเป็น คนรักกันที่ว่าไม่ได้มีประเด็นหรือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะนี่นะคะ The Lover นะคะคุณเป็นคู่รักกันนะคะที่แบบว่า มองไปอนาคตข้างหน้าร่วมกันแล้วนะคะ ค่ะคือแบบว่าอยู่ใกล้กันแล้วอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องสื่อสารทางโลกออนไลน์อย่างเดียวนะคะคือมาพบเจอกันได้ค่ะ และราชาถือถ้วยนี่ก็คือว่าเป็นความรักที่แบบ มีให้กันตลอดเลยนะคะและมีการมองไปข้างหน้าด้วยกันนะคะว่าเราจะสร้างอนาคตร่วมกันอย่างไรดีนะคะและ The Star นะคะก็คือเป็นความรักที่ สมหวังคุณนะคะสมดังใจหวังก็คือว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะหรืออีกในหนึ่งนะคะคุณทั้งคู่ก็เป็นคนที่ดูดีนะคะดูโดดเด่นในวงสังคมนะคะทั้งสวยทั้งหล่อกันทั้งคู่เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะดูต่อนะคะแล้วเขาคนนั้นเขารู้สึกกับคุณอย่างไรคะ The World ค่ะ10 เหรียญ7 เหรียญค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือว่าคุณนั้นคือโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะ คุณทำให้เขานั้น มีความสุขมากๆในชีวิตของเขาเลยค่ะ ค่ะ และคุณนั้นอาจจะอยู่กินกันเป็นแบบ ครอบครัวแล้วนะคะ ก็คือว่า อยู่ด้วยกันแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้มีพิธีวิวาห์นะคะ ค่ะ และเขาก็บอกว่าเขาก็คบกับคุณมานานแล้วความสัมพันธ์นี่ก็เป็นอะไรที่แบบดีงามนะ ดีงามพระราม8หรือเปล่าคะ ค่ะ และเขาเองนั้นเขาก็อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือเขาจะ ไม่มีปัญหาอะไรที่เขาจะต้อง เดินออกจากคุณนะคะ ค่ะ เขาทั้งรักคุณนะคะ ทั้งใช้เวลาในการ คบกันมา ระยะเวลาใช้นานมากแล้วนะคะ ค่ะ เหมือนคนในครอบครัวกันไปแล้วไม่จำเป็นต้องแต่งงานกันก็เหมือนว่า เป็นคู่สามีภรรยาที่อยู่กินด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะ เรามาดูกันว่าถ้าไม่มีคุณนะคะ เขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหม เขาจะอยู่อย่างไรนะคะ ถ้าไม่มีคุณนะคะ เขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหม จะอยู่อย่างไรนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ สี่ดาบนะคะ หกถ้วยค่ะ ถ้าไม่มีคุณนะคะ เขาจะอยู่อย่างไรนะคะ เขาจะอยู่ได้ไหม สเตนค่ะ ถ้าไม่มีคุณเขาจะอยู่ได้ไหมนะคะ ในที่นี้นะคะ เขาก็อยู่ยากอีกแล้วค่ะ ค่ะ อยู่ยากก็คือหมายความว่า เขาต้องหา อะไรที่แบบมาทำในชีวิตของเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่อง อะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะค่ะ การที่ไม่มีคุณนะคะทำให้เขานั้นเจ็บไปเลยค่ะคำว่าเจ็บในที่นี้นะคะ สี่ดาบก็คือเหมือนนอนตายอะค่ะ ทำอะไรไม่ได้นะคะ ไปอยู่แบบปลีกวิเวกทำใจคนเดียวเลยอะค่ะ ค่ะ และเขาก็จะต้องคิดถึงเรื่องราวของคุณกับเขาที่ผ่านมานะคะ แต่ด้วยความที่เขานั้น ก็ต้องอยู่ให้ได้ใช่ไหมคะ เขาเป็นคนเก่งอะค่ะ คือเขาต้อง ดำรงอยู่ให้ได้นะคะ ในสถานการณ์อย่างนี้นะคะ ก็คือว่าเขาไม่ไป ฆ่าตัวตายแน่นอนนะคะ คือเขาต้องอยู่ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคุณนะคะ เขาก็จะหาวิธี ทำให้ชีวิตของเขานั้นอยู่ให้ได้ ก็คือว่าต้องหา งานใหม่ๆนะคะ เมื่อเวลาที่อยู่คนเดียวนะคะ เขาก็จะเหมือนแบบ คนป่วยเลยอะค่ะ คือทำอะไรไม่ได้นะคะ นอนอย่างเดียวเลยค่ะ นอนแล้วก็คิดแต่เรื่องความหลังนะคะ ที่ผ่านมานะคะ แต่เขาก็ต้องยืนหยัดสู้ให้ได้อะค่ะ ค่ะผลการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่า คุณและเขานะคะ เป็นคู่รักที่แบบ เป็นคู่รักคู่หวานแหววนะคะ ที่ว่า คิดถึงอนาคตข้างหน้าร่วมกันแล้วนะคะ เป็นคู่รักที่มีความรักให้กันมากๆเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คุณทั้งคู่นั้นก็เหมือนสมหวังอะค่ะ ได้มาเจอคนที่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ และความรู้สึกของเขานะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะ เป็นความสุขของเขาด้วยความที่แบบว่าคุณอยู่กันมานานแล้วนะคะ คบกันมานานแล้วนะคะ เขาก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ เดินหน้าต่อไปนะคะ ค่ะ แต่ถ้าไม่มีคุณนะคะ เขาคนนั้นจะอยู่ได้ไหมนะคะ เขาจะอยู่อย่างไรนะคะ บอกได้เลยว่าเขาก็อยู่ยากค่ะ การที่เขาอยู่ยากก็คือว่า เขาต้องหาอะไรทำในชีวิตของเขานะคะ เพื่อให้เขานั้นอยู่ให้ได้อะค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าว่าเวลาเขาเหงาๆนะคะ หรือเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาก็จะคิดถึงคุณนะคะทำเป็นเหมือนคนนอนเจ็บไปเลยอะค่ะ นอนป่วยนะคะ และเขาก็จะมาคิดแต่เรื่อง ราวดีๆของคุณกับเขานั่นแหละค่ะ ค่ะ แต่ด้วยความที่แบบว่า เขาก็ต้องสู้ต่อไปในชีวิตใช่ไหมคะ เขาก็ต้องยืนหยัดอยู่ให้ได้ค่ะ สเตนปิดท้ายก็คือว่า เขาต้องอยู่ให้ได้ค่ะ ถ้าไม่มีคุณนะคะ เป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะ แสดงว่าเขาคนนี้เขาก็เป็นคนที่มีความคิดนะคะ ถึงแม้ว่า เขาไม่มีคุณนะคะ ถึงแม้เขาจะเจ็บปวดขนาดไหนนะคะ เหมือนคนไม่สบายนะคะ แต่เขาเองนั้นเขาก็ต้องดำรง ชีวิตของตัวเองให้อยู่ให้ได้อะค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ หมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ ค่ะถ้าคุณ ไม่ได้ อย่าไปแกล้งเขานะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันก็อย่าไปแกล้งเขานะคะ เพราะว่าเขาคนนี้นะคะเขาก็ต้องเจ็บแหละค่ะ ถ้าคุณ ไม่ได้อยู่กับเขานะคะ ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มีประเด็นกันก็คือว่านี่แหละค่ะ คือผลการทำนายล่วงหน้าของคุณนะคะ ก็คือว่าเขาก็จะต้องเจ็บระบมพรมพลายกันไปนี่แหละค่ะ ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้ มิวขอลาไปก่อนนะคะ และขอให้คุณนะคะได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันด้วยนะคะ วันนี้มีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย